นยังรออยู่รอบกายสิ้นเสียงทุกอย่าง โลกพันก็กลายเป็นเงียบงัน ใครเป็นตายดีร้ายกันอย่างไร
โอ้พี่โทนโอ้พี่โทน ตอนนี้ผมเล่นพี่โทนอยู่ครับตอนนี้ พี่โทนกำลังจะไปฆ่าพวก อ่าโจรโจรโจรภาคใต้ นี่คือป่าของจังหวัดแห่งหนึ่ง ที่ประเทศไทยชื่อว่าป่าบาวเดอร์
ทนก็เป็นแค่ชายหนึ่งคนที่มีชีวิตธรรมดา เหมือนใครคนอื่นเพียงแต่มาจับปืนหยาดยืนเลือกเป็นทหารประจำการอยู่แสน
ไอ้โจรใต้ มึงเจอกู
คนหนึ่งคนที่ไม่สูงไม่ใหญ่ร้ายดีแค่ไหนอดทนไม่เคยเหนื่อยและเขาทำด้วยใจเพื่อ
ครับ
อะไรที่มันสำคัญกว่าชีวิต
ทำด้วยใจทำอะไรที่มันสำคัญกว่าชีวิตครับ
คิดยอมให้ใครคนใดทำลาย
ครับผม ตายก็ตายครับเกิดใหม่ได้
จะเสียเท่าไร
โอเค
ยังสามารถจะดูแลจนสุดใจ
จบคลิปครับ